ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองซะแล้ว
ช่างมันเถอะน่ะของใครก็ไม่รู้แหละพวกเรากลับบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยแต่มันน่ากดมากเลยนะ
ยินดีด้วย พวกเธอคือผู้โชคร้าย
เฮ้ย ยายไหมกลับบ้านเถอะขอร้อง
ไม่อะหนูอยากเล่นอยู่เลยอะ
แต่พี่บัวมีการบ้านนะ
แต่หนูอยากเล่นนะค่อยไปทำก็ได้นี่
ไม่แต่การบ้านคือต้องส่งพรุ่งนี้ไงมันส่งพรุ่งนี้แล้วอ่ะกลับเถอะ
ก็แค่พรุ่งนี้เองมีตั้ง
พรุ่งนี้
เวลา24 ชั่วโมงเอง
ไม่ถึงนะ24 ชั่วโมงอ่ะนี่มันก็ใกล้มืดแล้วต้องรีบกลับบ้านไปเหอะไอ้ไหมขอร้องอ่ะ
โอ้ยกลับก็ได้
ไป
พี่บัวพี่บัว
อะไร
นั่นปุ่มอะไรอ่ะพี่บัว ปุ่มอะไรอ่ะนี่อ่ะ
ใช่ไหมช่างมันเถอะน่ะของใครก็ไม่รู้แหละพวกเรากลับบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยแต่มันน่ากดมากเลยนะ
ยินดีด้วย พวกเธอคือผู้โชคร้าย
เฮ้ย
โปรดนับถอยหลัง
อะไรอ่ะ ผู้โชคร้ายอะไรอ่ะยายไหม
3 2
ไม่รู้สิ
โอ๊ย
โอ๊ย
เจ็บอ่ะเจ็บเกินหมดแล้วเนี่ย
เจ็บก้นหมดแล้ว
โอ๊ยนี่พวกเราอยู่ไหนอ่ะนี่มันเหมือนปุ่มที่ยายไหมกดที่สนามเด็กเล่นเลยนี่
ใช่
งั้นไปกันดีกว่าไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ย ทำไมเราออกไม่ได้อ่ะ
ใช่
มันมีอะไรขวางตรงนี้ไม่รู้อ่ะเฮ้ย มาช่วยทีเด้ ฉันว่ามันคือ Star Wars นะตัวร้ายใน Star Wars อ่ะ
เฮ้ยยังมาเล่นตลกอีกยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองซะแล้ว
ชะตากรรมอะไรอ่ะเขาจะทำอะไรพวกเราใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
แล้วแกอ่ะจับพวกเรามาทำไม
ใช่
ลองนึกดูสิว่าพวกแกไปกดปุ่มอะไรไว้
เยายไหมไปกับปุ่มแดงนั่นไง
โอ้ ยขอโทษได้ไหมอ่ะ
โอ๊ยมันเพราะยายไหมคนเดียวเลยเนี่ยพี่บอลเลยติดอยู่ที่นี่อ่ะ
แล้วทำไงถึงจะปล่อยพวกเราได้อ่ะ
แกจะต้องสุ่มกดปุ่มในนี้จะมีเพียงแค่หนึ่งปุ่มเท่านั้น ที่จะทำให้แกสองคนรอดไปจากที่นี่แกไม่สามารถหนีออกจากที่นี่ได้เพราะที่เห็นนี่คือ คุกไฟฟ้า และปุ่มรอดคือหนึ่งปุ่มและปุ่มที่เหลือถ้ากดผิด จะมีสิ่งของบางอย่างหล่นใส่ เป็นสิ่งของที่แบบ <laughs> ยายพูดเลยลองสุ่มกดดู
แบบอะไรอ่ะ โอ๊ยแล้วทำไมต้องขังพวกเราไว้เนี่ย
ใช่
มันคือกับดักของข้าไง
โอ๊ยเจ็บอ่ะ
นั่นคือของที่มีค่าจะปกป้องแกได้ เริ่มกดได้แล้วมีเวลาจำกัด
มันก็สนุก
จะถูกขังตลอดกาลทั้งหมดเวลา
อันไหนดีอะที่มันเป็นอันออกอะ
อันนี้
สลาม
สลามเหรอ
สลัมปิดหน้าก่อนเดี๋ยวเข้าหน้า ไม่ค่อยเดินเลย เย้
อีน่าเกลียดอ่ะ
ไม่อีอ่ะเหมือน
อี
กด
ขี้มูกเหลวอ่ะ
ปล่อยฉันไม่ได้แล้วฉันไม่อยากอยู่แล้
เร็ว กดปุ่มต่อไป
ว 1 2 3กด
ก่อน
แป้ง
อะไรแปดนะ
แป้ง
อ๋อ นี่มันแป้
แป้งปกติ
งสาลีไหมทำไม
เนี่ยอันนี้สีชมพู
กดเลย
ออบีบ
โชคดีนะ
อะไรอะ
อุ้ย
อุ๊ยตอนนี้พวกเราอะ
อ๋อพี่ เหมือนชา
สีสันสดใสเหมือนกับขนมเลยไหม
เขียวอ่ะ
ลองสีม่วงไหม
ลูกโป่งน้ำ
โอ้ลูกโป่งน้ำ
อุ๊ยเจ็บ อ้า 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 อ้าว
ใหญ่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
วิ่ง
เจ็บนะเว้ยเฮ้ยเจ็บนะเว้ยอย่าให้ออกไปนะอย่าให้ออกไปนะต้องหาทางออกได้ไหมพี่บัวไม่ไหวแล้วพี่บัวอยากล้างแค้นแล้วเนี่ย
สีเขียวไหม สีเขียวไหมเราลองยัง
อันนี้เลยนะ
ใช่เรายังไม่ได้ลองเลย
น้ำสลัด
น้ำสลัด
ไอ้ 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 อี
เยี่ยว น้ำสลัด เม่น
กินแล้วมัน กินแล้วไม่ได้
ถ้าออกไม่ได้ก็ขังอยู่กับสิ่งพวกนี้แหละตลอดกาล
ไม่ไหวแล้วอยากอาบน้ำแล้ว
สีเหลือง
กดเลย
นั่นเลย
งาดำ
งาดำ
อ๋อ
เตรียมตัว
อ้า โอ้อ้า อ้าโอ้อ้า อ้าโอ้อ้า อ้า ใช่ไหม พี่บัวเป็นฝีดักเลยพี่บัวเป็นฝีดักเลย พี่บัวเป็นฝีดักเลย ผีดักเลี้ยงแล้ว
ไม่ใช่
อันต่อไปพี่บัวว่าเป็นสีส้มแน่เลยใช่พี่บัวไหม
โอเคกดเถอะ
มากด
สายรุ้ง
สายลุง
สายลุง
โอ้ โอ้อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะ อันนี้ตอนนี้ยังไม่เหมือนท็อปปิ้งเลยอ่ะ หมดแล้วใช่ไหม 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 ทำไมมันหนักๆวะ
ใจเลย
โอ้ ให้สายลุงมามันแถมที่อันนี้ด้วยอ่ะ
เร็วเข้ากดปุ่มต่อไป
เอานี้
ช็อกโกแลต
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 ช็อกโกแลตเหรอ ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลตใช่
อ้าปากรับดีไหม รับดีไหม รับดีไหม อี เข้าตา อี อี อี
อีเหมือนคุกกี้อะ แค่นี้เนาะอี อี stop
อี
อร่อยมากเลยล่ะรีบกดเร็วเข้า
เกลือ
เกลือ
ทั้งแสบตามากแม่
ทั้งเค็มทั้งหวานทั้งอร่อย
ทั้งแสบตา
ไปขัดผิวกัน
ตอนนี้คือพวกเราโอ้คันมาก ตอนนี้พวกเราคือทั้งเค็มทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้ง อร่อย
สนุกจังนะ
ไม่ได้สนุกซะหน่อยคอยดูนะออกไปได้เมื่อไหร่นะคอยดูนะพี่ไหมพวกเราต้องเอาอันนี้เลยไหม
โอเค
1 2 3
แมงลัก
แมงลักโอ๊ยติดผมแน่
ระวัง
อี อี ยังไหมมันเหมือนโลกในอินเทอร์เน็ตที่เป็นคนเป็นรูอะตอนนี้ โอ้อ้าวไม่เข้ามา อันต่อไปดีกว่ายังไหมคิดว่าไม่ไหวเลยยังไหมกด
ไอ้สีเหลืองอันนั้น
อันนั้นเหรอ
อันนี้
อาหารเช้า
เนาะ
อร่อย
คุณประโยชน์มากแต่มันเจ็บหน้ามากเลยอะ ไม่ไหวแล้วยังไหม
อร่อยมาก
มันหมิ่นนะโอ้ยอยากกินอยากกินอยากกินยังไหมอันนี้นะ
โอเค
อาหารสัตว์
เฮ้ย
ยังไหมกินได้ยังไหมแค่จะกินได้
เออใช่อาหารสัตว์เราเคยกินอาหารปลานะ
แต่ไม่เอาอยากกินดีกว่าแล้วหลบกันดีกว่า
อาหารสัตว์มาแล้ว มอ มอ
ทำไมมันคืออะไรอะ
มอ
มันก็แค่ฟาร์ม
ไม่นะ
กลัววัวจะมาจังนี่มันฟาร์ม
นี่มันอาหารควายนี่ ควบคุมเขาด่าเราอะยายไหมฉันรับไม่ได้
เขาด่าเราว่าควาย
เราต้องรีบหนีแล้วยายไหมตอนที่ยายไหมกดมาปุ่มนั้นน่ะเป็นสีแดงใช่ไหมแสดงว่าปุ่มออกมันก็ต้องเป็นสีแดงเหมือนกัน
เออ
ก็เหลือแต่อันนี้
ใช่
กดเลย
ภารกิจสำเร็จ
แสดงออกมาได้แล้วเย้ เย้
โอ้ย
ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวโทรหาตำรวจกับถึงบ้านเลยโทรแน่
ไป จำไว้นะ ทีหลังอย่าไปกดหรือไปยุ่งสิ่งของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองบางครั้งอาจจะเจออะไรแบบนี้ก็ได้ <laughs>